ต่อไปท่านธีรชัยแสนแก้วเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพกับผมนายธีรชัยแสนแก้วสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุดรธานีพรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับกับผม ขออภิปราย เรื่อง ที่ สมาชิกวุฒิสภาได้ กรุณา นะครับส่งกลับมา ท่านประธานครับด้วยความเคารพทางวุฒิสภา เพราะว่า ถึงแม้ว่าเราจะเป็นปลาคนละน้ำ แต่ก็มาจากประชาชนเช่นเดียวกัน แต่ผมมาจากประชาชนโดยตรงครับ มาจากการเลือกตั้งแต่วุฒิสมาชิกมาจากทางอ้อมครับ มาจากการเลือกตั้งเช่นเดียวกันอย่างไรก็แล้วแต่ก็ภายใต้กลไกของรัฐธรรมนูญฉบับ ฉบับนี้แหละ ฉบับที่ทำให้ประชาชนงงๆกันทั้งประเทศนี่แหละครับ ท่านประธานที่เคารพครับ ก็ผมอยากจะขอกราบเรียนกับท่านประธานว่า วุฒิสภาได้ลงมติแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติออกเสียงประชามติมาตราเจ็ดซึ่งเป็นการแก้ไขมาตราสิบสาม เรื่องนี้กับผมเห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญและสภาผู้แทนราษฎรก็ต้องมาพูดจาคุยกันนะครับว่า เราจะต้องคุยกันอย่างรอบคอบว่าเราจะเอาอย่างไง เราจะต้องมาคิดกันอย่างจริงจังว่าจะยึดหลักพวกเราที่ร่วมกัน หรือเราจะยินยอมตามสวครับท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพครับมาตราเจ็ดซึ่งเป็นมาตราแก้ไขมาตราสิบสามมาตรานี้มีความสำคัญที่สุดในการแก้ไข เพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เพราะว่า มาตรานี้เป็นหัวใจและเป็นองค์ประกอบเงื่อนไขสำคัญให้พี่น้องประชาชนออกเสียงประชามติเป็นเงื่อนไขที่จะเปิดทางเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชน ได้ร่วม ในการออกเสียงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญและเป็นเงื่อนไขสำคัญที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับนี้เป็นประชาธิปไตยยิ่งขึ้น แต่ท่านประธานครับครั้งก่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของเรามีมตินะครับ แก้ไขมาตรานี้ เพราะพวกเราเห็นตรงกันว่าการที่ มีเงื่อนไขเสียงข้างมากเด็ดขาดสองชั้น เป็นเรื่องที่ยากเหลือเกินครับ มันเป็นเรื่องที่ยากเหลือเกินที่จะขยับแก้ไขรัฐธรรมนูญ เจ้าปัญหาเนี่ย หรือรัฐธรรมนูญฉบับปีหกสิบเนี่ย ผมจะไม่พูดเรื่องที่มาของรัฐธรรมนูญหรอกเดี๋ยวมันจะมีปัญหานะครับ สภาผู้แทนราษฎรในคราวประชุมเมื่อวันที่สิบเจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานั้นหกสิบเจ็ดนะครับพวกเราเห็นตรงกันนะครับว่าเราต้องยกเลิกหลักเกณฑ์เสียงข้างมากสองชั้น และ ยกเลิก หลักเกณฑ์ที่กำหนดว่าการทำประชามติผ่านความเห็นชอบต่อเมื่อผู้ออกมาใช้สิทธิ์เกินกึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง และมีผู้เห็นชอบเกินกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์โดยให้ ไปใช้เกณฑ์เสียงข้างมากธรรมดาหรือยึดเสียงข้างมากของผู้มาใช้สิทธิ์เป็นสำคัญ ประชาชนที่ฟังอยู่ทางบ้านอาจจะงุนงงครับเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ต้องพูดในหลักเพราะว่าเรามันมีส่วนในการมาแก้กฎหมายอยู่แล้วเรื่องนี้มันเป็นผลดีต่อการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ และเป็นการสุ่มเสี่ยงนะครับ และจะทำให้ ความคาดหวังของพี่น้องประชาชนเนี่ย ที่ต้องการเห็นรัฐธรรมนูญที่ดีขึ้น รัฐธรรมนูญฉบับที่เป็นประชาธิปไตยมากขึ้น มันก็ มันเหมือนจะดับศูนย์นะครับ ผมยังมองไม่เห็นเลยนะครับว่าไอ้แค่จะแก้กฎหมายเพื่อที่ประชามติในการที่จะร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ไม่รู้ชาติไหนเราถึงจะได้แก้ครับ ท่านประธานที่เคารพครับ การที่วุฒิสมาชิก กลับมติของสภาผู้แทนราษฎรของเราให้กลับไปใช้เงื่อนไข เสียงข้างมากเด็ดขาดสองชั้นที่เห็นอยู่ในร่างมาตรา สิบสามที่บัญญัติว่าการออกเสียงประชามติเพื่อแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ จะถือว่ามีข้อยุติได้ หรือใช้บังคับได้ จะต้องหนึ่งครับ ต้องมีผู้มาใช้สิทธิ์ในการออกเสียงลงคะแนนเกินกว่ากึ่งหนึ่งของผู้มีสิทธิ์ในการลงคะแนนนั่นหมายความว่าถ้าเกิดพวกเราอยากจะแก้รัฐธรรมนูญฉบับนี้ให้ดีขึ้นท่านประธานจะต้องลุ้นนะครับลุ้นแล้วลุ้นอีกว่าจะมีพี่น้องประชาชนออกเสียงลงคะแนนเกินกึ่งหนึ่งหรือไม่ ถ้าวันนั้นเกิดสถานการณ์ไม่เป็นปกติล่ะครับการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะเกิดเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับจะทำให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญ มันเป็นหมันนี่แหละครับท่านประธาน แล้วไปจูงใจให้พี่น้องประชาชนไม่ออกมา ไม่ออกมาลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะเป็นการไม่ไปใช้สิทธิ์อีกเพื่อที่จะเป็นประชามตินั่นก็คือพี่น้องประชาชนนะครับ มากกว่าห้าสิบล้านคน จะไม่มีผลอะไรเลย ท่านประธานครับ ตามหลักการทั่วไปของประเทศต่างๆการใช้หลักเสียงข้างมากสองชั้นก็คือประเทศที่เขามีรัฐหลายๆรัฐนะครับ มีหลายๆเกาะหลายๆรัฐเพื่อรักษาสิทธิของรัฐที่เป็นประชากรน้อย แต่ในประเทศไทยของเรามันมีรัฐเดียวนะครับ มันมีประเทศเดียวมีรัฐเดียวมันไม่ได้ยุ่งยากอะไรเท่าไหร่ก็เคยมีการออกเสียงประชามติและเราก็เคยมีการออกเสียงประชามติ รัฐธรรมนูญก็ใช้หลักเกณฑ์เสียงข้างมากธรรมดาชั้นเดียวเท่านั้นนะครับก็สองสามครั้งที่มีมติประชามติเวลาจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญก็เราก็ใช้เสียงข้างมากรวมถึงการจัดการออกเสียงประชามติรัฐธรรมนูญปีหกสิบก็เช่นเดียวกันครับกฎหมายซึ่งเป็นกฎหมายหลักที่ยังใช้เป็นเสียงข้างมากธรรมดาอยู่ณวันนี้นะครับก็ไม่ได้ใช้เสียงสองชั้นอะไรนะครับท่านประธาน ดังนั้นกฎหมายหลัก ใช้เสียงข้างมากชั้นเดียวกับผมอยากจะถามท่านประธานนะครับว่า พวก ก็ไม่รู้พวกท่านมีเหตุผลอะไรเลยครับที่ในการจัดการออกเสียงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญ ต้องกลับไปใช้เสียงข้างมากสองชั้นนะครับ หรือจะทำให้เรื่องมันยากขึ้นครับ นี่ก็เปรียบเสมือนว่าร่างประชามติที่พวกเราสสที่เป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนเป็นปากเป็นเสียงของพี่น้องประชาชนนั่นน่ะเสนอแก้ไปแทบจะต้องกลับมานับหนึ่งกันใหม่แล้วล่ะครับท่านประธานครับ นี่แหละฮะ พอกับประเด็นที่สองครับท่านประธานครับทางสวก็ยังแก้ไขมาอีกว่าการทำประชามติที่จะทำให้ ไม่ได้ข้อยุติในการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญจะต้องมีจำนวนเสียงกึ่งหนึ่งของผู้มาใช้สิทธิ์ออกเสียงในเรื่องที่จัดทำประชามติเรื่องนั้นนี่ก็เป็นเงื่อนไขอีกชั้นหนึ่งครับท่านประธาน ก็ผมยกตัวอย่างง่ายๆครับสมมุติว่าตอนนี้ประเทศไทยเรามีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงห้าสิบล้านคน ถ้าคิดเกินกึ่งหนึ่งก็ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าล้านคน และในยี่สิบห้าล้านคนนี้ถ้าเรากลับไปใช้ การแก้ไขของสวคือใช้เกณฑ์เสียงข้างมากสองชั้นการที่จะทำให้อีกนิดเดียวครับการที่จะทำให้ประชามติมีผลบังคับใช้เราจะต้องได้รับเสียง เห็นชอบกึ่งหนึ่งนั่นก็คือสิบสองล้าน ห้าแสนคนออกเสียงว่าต้องการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ ซึ่งแนวทางปฏิบัติ นะครับของคนยี่สิบห้าล้านคนหากมีพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์เห็นชอบว่าต้องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ สักสิบสองล้านคน ไม่เห็นชอบสักสิบล้านคนงดออกเสียงสามล้านคน นะครับก็จะกลายเป็นว่าผู้ใช้สิทธิ์ไม่เห็นชอบสิบล้านคนเนี่ย จะชนะพี่น้องประชาชนสิบสองล้านคนครับท่านประธานครับนี่แหละผมทำให้ผมงงครับ ท่านประธานที่เคารพครับไอ้แล้วที่ผ่านมาเราก็สรุปได้นะครับว่าการจัดการออกเสียงประชามติของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ย ที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นเนี่ยตามเจตนารมณ์ของพี่น้องประชาชนเนี่ยหลายๆครั้งนะครับ จะต้องมีการจัดการตั้งสามครั้งนะครับเราเราอภิปรายเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมต้องสามครั้งนะครับ แล้วหากครั้งใดครั้งหนึ่งแค่ครั้งเดียวเนี่ยนะฮะ มันไม่เกินนะฮะแล้วมันจะไม่ตีความกันวุ่นวาย ชิบหายวายป่วงเลยในประเทศนี้ แล้วที่สำคัญครับท่านประธานครับ โอกาสความหวังของพี่น้องประชาชนที่ต้องการให้ประเทศเราเนี่ย ดีขึ้นเนี่ยมันก็กลายเป็น หมอกควันเฉยๆแหละครับดังนั้นกับผมเห็นควรว่า สมาสภาผู้แทนราษฎรของเราครับ ต้องยืนยันในหลักการเดิมของเรา สภาผู้แทนราษฎรของเรามาจากความต้องการของพี่น้องประชาชนนะครับ ในทุกพื้นที่ก็ผมเห็นว่าต้องยึดมั่น ในหลักการเพิ่มเติมของเราเหมือนเดิมครับ ส่วนจะต้องตั้งกรรมการร่วมหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ไปว่าในคณะกรรมาธิการก็แล้วกัน ผมขออภิปรายแต่เพียงเท่านี้แหละครับขอขอบคุณครับท่านประธานครับ